สภาพเศรษฐกิจและการแข่งขันในปัจจุบันเข้มข้นและรุนแรงขึ้นมาก บริษัทควบคุมค่าใช้จ่ายทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นอย่างเข้มงวดทำให้การจ้างงานมีแนวโน้มคงที่ถึงลดลง จบมาหางานไม่ได้ ความรู้น้อยแข่งเป็นมนุษย์เงินเดือนกับเขาไม่ไหว หรือเบื่องานจำเจที่อยากจะถือคติตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แนวทางนี้จะเป็นไปได้อย่างไรหากไม่มีทุน ไม่มีช่องทางที่จะประกอบอาชีพอิสระอันเหมาะกับตัวเอง ถ้ายังมืดแปดด้านว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ลองฟังทางนี้ คุณอาจจะมีคำตอบให้ตัวเองอย่างแจ่มชัด จะมีแหล่งทุนสักกี่แห่งที่เต็มใจจะเปิดประตูต้อนรับประชาชนระดับรากหญ้า หรือที่จัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกดังฟังไพเราะว่าเศรษฐกิจฐานราก และพร้อมจะดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพื่อฟูมฟักให้มีความเข้มแข็ง ธุรกิจ MLM เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน คนส่วนใหญ่มองภาพลักษณ์ของการทำธุรกิจ MLM ไปในทางที่เสียซะมากกว่าทางที่ดี 70% ของคนที่รู้จักธุรกิจ MLM มองว่าธุรกิจ MLM เป็นธุรกิจที่หลอกลวง ส่วนอีก 30% ของนักธุรกิจที่เข้าใจในธุรกิจนี้ดีอยู่แล้ว ต่างก็พยายามรักษาภาพลักษณ์ความมีเสน่ห์เพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสียของธุรกิจนี้มีผลต่อสังคม แต่เพราะความโลภของมนุษย์จึงทำให้ธุรกิจนี้กลายเป็นธุรกิจที่ไม่น่าเชื่อถือไปแล้ว ตัดความคิดเกี่ยวกับธุรกิจ MLM เดิมๆทิ้งไป วงการ MLM จะยังเจริญก้าวหน้าไม่ได้ ถ้าคนในวงการไม่จริงใจ และหลอกลวงกัน อยากรวยและช่วยเกษตรกรฟังทางนี้ เริ่มต้นธุรกิจดีๆกับ Organelle Life ด้วยจรรยาบรรณของการทำธุรกิจ MLM ที่ดี ซื่อสัตย์และจริงใจ Organelle Life มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เน้นการกระจายรายได้อย่างยุติธรรม มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพสินค้าอย่างต่อเนื่อง Organelle Life เป็นธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสุขภาพ และความงาม และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่หลีกเลี่ยงสารเคมี โดยผลิตภัณฑ์ในทุกหมวดนั้น เน้นคุณภาพต้องมาก่อน และผลิตภัณฑ์ทุกอย่างต้องปลอดภัยต่อร่างกายของมนุษย์ สัตว์เลี้ยงและสิ่งแวดล้อม ให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ของผู้บริโภค บริษัทออร์แกเนลไลฟ์ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งขึ้นมาในปี 2550 โดยคณะผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคในทุกๆด้านอย่างยั่งยืน
เพื่อนสมาชิกออร์แกเนลไลฟ์ทุกท่านครับ กระผมมีความภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้กับ วงการเกษตรไทยและเกษตรกรไทย ผมยินดีมอบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการเกษตร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมบวกองค์ความรู้ ควบคู่กับประสบการณ์มากกว่า 25 ปีของกระผม เพื่อให้ทุกท่านนำไปแนะนำส่งเสริมเกษตรกร สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรของเรา เป็นสินค้านวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นสารฟื้นดินตายให้กลายเป็นดินเป็น อาทิเช่น ซอยไรท์หรือซอยแอด หรือแม้กระทั่งวัคซีนพืช ซึ่งเราเป็นหนึ่งเดียวในโลก ที่ใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับพืช โรคพืชต่างๆ เราสามารถใช้วัคซีนของเราป้องกันได้ และเรายังมีสินค้านวัตกรรมเกี่ยวกับการเกษตรอีกมากมาย โดยใช้เทคโนโลยีด้านชีวเคมีของพืช เพื่อนสมาชิกออร์แกเนลไลฟ์ที่รักทุกท่านครับ บริษัทยินดีที่จะสนับสนุนท่าน ให้เข้ามาร่วมงานทำธุรกิจอิสระกับเรา โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าในทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตร กลุ่มสุขภาพ หรือกลุ่มความงามก็ตาม ขอให้ท่านมั่นใจว่าทางบริษัทจะสนับสนุนท่านให้ไปสู่ความสำเร็จให้จงได้ เราจะทำธุรกิจบริษัทเครือข่ายให้เป็นตัวอย่าง เป็นบริษัทเครือข่ายสีขาว โดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่านำหน้า สินค้าทุกกลุ่มจะต้องผ่านการวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญ และเราจะใช้สินค้าเป็นตัวนำหน้า เพื่อให้เกิดการใช้ดีแล้วบอกต่อ และมีการซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ธุรกิจของเรามั่นคง การแนะนำสินค้าเพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำจะต้องมีการสาธิต จะต้องมีการแนะนำ จะต้องมีการทำให้ดู เพื่อให้ผู้ใช้เกิดประโยชน์สูงสุด และเขายินดีที่จะซื้อสินค้าของเรา
ตลอดระยะเวลามากกว่า 25 ปีที่ผ่านมา คณะบริหารของเราได้ใช้เวลาในการรวบรวมประสบการณ์ รวบรวมผลิตภัณฑ์ รวมทั้งวิธีการดำเนินธุรกิจอย่างไม่หยุดนิ่ง และได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีธุรกิจแห่งใหม่ที่คนไทยจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ และเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอนาคตมั่นคง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระ มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้รับการสนับสนุนในทุกด้านจากทีมงานของบริษัท ซึ่งเน้นการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยหลัก PPP ดังนี้ 1. Product ผลิตภัณฑ์ เน้นคุณภาพต้องมาก่อน และตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค 2. People บุคลากร เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยจัดให้มีการอบรมหรือสัมมนาที่มีหลักสูตรที่ครอบคลุม ทั้งที่บริษัทจัดขึ้น และบริษัทร่วมกับตัวแทน 3. Plan แผนผลตอบแทน เน้นการจ่ายผลตอบแทนที่คุ้มค่าตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน เข้าใจง่าย และไม่สร้างแรงกดดันให้กับตัวแทน หรือนักขายอิสระ สินค้า Organelle Life แบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ คือ 1. ผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรอินทรีย์ 2. ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ 3. ผลิตภัณฑ์ด้านความงาม แต่เราไม่หยุดเพียงเท่านี้ เรายังดำเนินการสอหาผลิตภัณฑ์คุณภาพดีเข้ามาอีกเรื่อยๆ ผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรอินทรีย์มีมากมายถึง 20 กว่ารายการ ใช้ได้กับทุกสินค้าเกษตร ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์ล้วนแล้วแต่รับรองได้ถึงคุณภาพ และประสบการณ์การใช้แล้วได้ผลจากเกษตรกรทั่วประเทศ เราเป็นเจ้าของทฤษฎีวันเดอร์แลนด์ ฝืนดินตายให้กลายเป็นดินเป็น การทำวัคซีนให้พืช การให้สารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วนในระดับเซลล์ เราขายวัคซีนพืชหนึ่งเดียวในโลก เราขายทิงเจอร์ไอโอดีนสำหรับพืชที่ฆ่าเชื้อแบบเฉียบพลัน เราขายยาแก้อักเสบสำหรับพืช โรคเน่าและเหี่ยวเฉา สารอินทรีย์หนึ่งเดียว เราเอาอยู่ทุกพืช คาร์บอกซิลเอ็กซ์ตร้าพลัส เราขายสารทดแทนการสังเคราะห์แสง ไม่มีแสงแดด แสงแดดน้อยเราไม่สน เพราะเรามี Pathway เราขายรีโมทมหัศจรรย์ส่งมันลงหัวด้วยกระบวนการ Tuberization ด้วย Axon เราขายเม็ดขยันกรีนอัพทำงานกันทุกเม็ด และยังมีสินค้ามหัศจรรย์มากมายในด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ เราคัดสรรเลือกแต่สิ่งดีๆ และได้ผลจริงมาเท่านั้น ไม่ได้ผลเราไม่เลือกมา ทุกผลิตภัณฑ์ล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ด้านความงาม พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้หลายท่านว่าดีจริง คัดมาด้วยคุณภาพล้วนๆไม่ดีจริง เราไม่ขาย
เพื่อนๆออร์แกเนลไลท์ที่รักทุกท่านครับ เราจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว สินค้าเกษตรของเราเป็นสินค้าซึ่งปลอดภัยจากสารพิษ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม เราจะทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงให้เป็นพื้นที่สีขาว ให้ทุกคนมีความบริสุทธิ์ใจ ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีการหลอกลวงกัน มีแต่ความจริงใจต่อกัน เพื่อให้ธุรกิจนี้เป็นที่พึ่งของทุกๆท่าน เพื่อให้ท่านได้สร้างฝันของท่าน ให้มีอนาคตต่อไป เพื่อนสมาชิกออร์แกเนลไลท์ที่รักทุกท่านครับ ยังมีเกษตรกรอีกหลายสิบล้านชีวิต ที่ยังคอยหาว่าเมื่อไรเขาจะเจอความจริง เมื่อไรจะมีคนเข้าไปหาและพาความจริงของสินค้า เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขา ที่ผ่านมามีแต่สินค้าเพื่อการค้า ไม่เคยนำพาสิ่งที่ถูกต้องและความจริงเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา เรามาช่วยกัน เรามาช่วยสร้างฝันให้เกษตรกร เรามาช่วยกันเปลี่ยนรอยน้ำตามาเป็นรอยยิ้มให้เกษตรกร ผมหวังว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่าน จะมีอุดมการณ์และร่วมเดินทางไปในแนวทางเดียวกัน และหวังว่าในอนาคตเราจะประสบความสำเร็จด้วยกัน ขอบคุณมากครับ
อย่าปล่อยให้ความกลัวมาทำลายความตั้งใจ ขอให้คิดว่าตัวคุณยังมีค่ามากมาย อย่ากลัวเสียเวลา จงให้โอกาสตัวเองที่จะสร้างฐานะ ต่อแต่นี้ไปพี่น้องเกษตรกรอุ่นใจ เราจะมาเปลี่ยนรอยน้ำตามาเป็นรอยยิ้มให้พวกท่าน เราขอท้าผู้ใดที่กล้าไปสร้างรอยน้ำตาให้ท่าน เราจะไปเช็ดน้ำตาให้ ไม่ต้องกลัวนะพี่น้อง ความรวยไม่ได้ถูกกำหนดด้วย DNA หรือชาติกำเนิด แต่ขึ้นอยู่กับการคิดให้เป็น และมองให้เห็นหนทาง แล้วลงมือทำให้เป็นจริง ความรวย คุณสร้างได้เอง